不明白为什么
เธอคือสาวน้อยอัจฉริยะที่เก่งซะจนถูกมองว่าแปลกแยก
我那么努力的想要融入集体，
มีเพียงเขาหนุ่มสุดฮอตของโรงเรียนที่ออกโรงปกป้องเธอ
大家只是等着看我跌倒。
และทำให้เธอได้รู้จักกับมิตรภาพและความรักค่ะในขณะที่รักวัยเรียนของทั้งคู่กำลังไปได้สวย
我们其实一直也远离伤害你的人，靠近温暖你的。
ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นค่ะทำให้
我发现你很
我根本不是自己想成为的那种样子。
พระเอกเลือกที่จะทิ้งนางเอกไว้และหายตัวไป เวลาผ่านไปนะคะ พระนางของเราก็เติบโตค่ะและทั้งคู่เนี่ยก็ได้บังเอิญกลับมาเจอกันอีกครั้ง
能量函数，我一句都听不懂。
แต่พระเอกค่ะก็เลือกที่จะหนีเลือกที่จะหลบหน้านางเอกแต่เขาก็คิดถึงเธอมากนะคะ
这会还完的，问题也可以解决，总会有办法。
จนห้ามใจไม่ไหวค่ะ แอบมาคอยดูเธอแบบห่างๆอย่างห่วงๆนะ
我们已经不在一个世界里。
ส่วนนางเอกของเราค่ะ ก็ไม่ลดละความพยายามในการตามหาพระเอกค่ะ เพราะเธอเนี่ยต้องการที่จะตามรักของเธอกลับมาให้ได้
林之夏，
กับเรื่องนี้เลยค่ะ Genius Girlfriend ที่ได้เถียนซีเวยนะคะ
只要我们分开超过24 小时，
มาประกบคู่กับหูอี้เทียน
再次靠近的时候。
เรื่องนี้พระนางเคมีดีงามมากๆนะคะ เป็นแบบนางเอกตัวน้อยกับพระเอกตัวสูงขายาว คือมันถูกต้องที่สุดเลยจ้า แล้วแต่ละฉากนะคะก็คือน่าดูมากๆ จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าดูแล้วฟินสุดๆเลยค่ะ เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะ ว่านางเอกเนี่ยจะพาพระเอกออกมาจากมุมมืดมิดได้อย่างไร เรื่องนี้ปิดกล้องแล้วนะ อดใจรอกันหน่อยนะคะ ไหนใครรอเรื่องนี้อยู่บ้างถูกใจเคมีพระนางคู่นี้กันไหมหรือดูตัวอย่างแล้วนะคะ
数学都很及时，像被安排好的一样。
คิดเห็นยังไง ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเรียวไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดซีรีส์สนุกๆข่าวคราวบันเทิงโดนๆค่ะ
就是你希望成为的那个样子，只是。